สวัสดีครับนะครับวันนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการสร้างแบบเช็คชื่อนักเรียนออนไลน์นะครับใช้ในกรณีที่เรียนออนไลน์นะครับ ผ่านทาง Google Classroom พวกนี้นะครับ มีวิธีและขั้นตอนในการนำไปใช้อย่างไร มาเริ่มลงมือกันเลยครับสำหรับท่านใดที่เข้ามาใหม่นะครับเพิ่งเจอกันเป็นคลิปแรกนะครับก็อยากจะรบกวนให้กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์แล้วก็สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องของเรานะครับก็เริ่มจากนะครับเปิด Google Chrome ขึ้นมานะครับเปิด Google Chrome ขึ้นมาแล้วเราก็คลิกไปที่คำว่า Drive แบบนี้นะครับแล้วก็มันจะเข้ามายัง Drive ของเราแบบนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับเพื่อเป็นการสะดวกนะครับในการที่จะใช้งานเนี่ยนะครับ เราก็ควรนะครับที่จะ สร้างโฟลเดอร์เอาไว้นะครับสร้างโฟลเดอร์เอาไว้ให้มัน เป็นสัดเป็นส่วนนะครับจะได้ไม่ ปนกันนะครับก็คือไปที่ใหม่แล้วก็คลิกไปที่โฟลเดอร์นะครับแบบนี้นะครับแล้วก็สร้างโฟลเดอร์ไปนะครับเปลี่ยนชื่อนะครับผมสร้างไว้แล้วนะครับผมสร้างชื่อเอาไว้ว่าอย่างนี้นะครับ ผมสร้างชื่อเอาไว้นะครับว่า003นะครับงานการสอนออนไลน์ชั้นม.3 ปีการศึกษา2563ผมก็เปิดเข้ามานะครับตอนนี้ยังไม่มีงานอะไรนะครับตอนนี้จะพาทำแบบ เช็คชื่อนักเรียนนะครับใช้ในกรณีเราจะเอาแบบเช็คชื่อตรงนี้ เอามาแปะไว้ใน Google Classroom ของเราแบบนี้นะครับนี่นะครับ Google Classroom เพื่อที่จะให้เด็กเข้ามาปุ๊บเนี่ยใครเข้ามาก็ให้เช็คชื่อก่อนนะครับเพื่อที่จะมีหลักฐานในการจัดเก็บนะครับ ผมกลับมาตรงนี้นะครับ พอมาตรงนี้เวลาจะทำก็คลิกขวานะครับแล้วไปที่ Google Form นะครับคลิกไปที่ Google Form นะครับคลิกขวาแล้วมาที่ Google Form นะครับ มันก็จะสร้างฟอร์มขึ้นมาตรงนี้นะครับเนี่ยเราอยากจะมีหัว เราก็สร้างหัวไปนะครับตรงนี้นะครับเพื่อความสวยงามนะครับแล้วก็เป็นระเบียบแล้วก็มาตรงนี้บอกว่า เช็คชื่อเข้าเรียนนะครับ เช็คชื่อ เข้าเรียน ชั้นม.3 นะครับวงเล็บไว้นิดนึงนะครับเผื่อมันมีหลายปีการศึกษานะครับปีการ ศึกษา 2563แบบนี้นะครับแล้วก็มาคลิกตรงฟอร์มไม่มีชื่อนี่มันก็จะเปลี่ยนชื่อให้ตามนี้เลยนะครับถ้าเราอยากให้มันมีหัวสวยงามเราก็สร้างนะครับ สร้างหัว นะครับสร้างหัวให้มันสวยงามเพื่อที่จะเอามาใส่ตรงนี้มันจะได้ดูดีนะครับเวลาเรา จะใช้งานนะครับ เวลาจะให้เด็กตอบเนี่ยถ้ามันไม่มีหัวมันก็หรือถ้าไม่มีหัวนะครับ ถ้าท่านยังไม่ออกแบบท่านก็มาเลือกเอาจากตรงปรับแต่งธีมตรงนี้ก็ได้นะครับเนี่ยนะครับ มาเลือกเอาจากตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ มาเลือกธีมตรงนี้นะครับเนี่ยสีของธีม สีของพื้นหลังนะครับนี่นะครับ เป็นทางการหรือไม่เป็นทางการนะครับ หรือพื้นฐานเนี่ยนะครับ แล้วแต่นะครับ เลือกรูปภาพตรงนี้นะครับ เราก็มีนะครับเนี่ย ในธีมก็มีถ้ามีอัปโหลดนะครับแล้วถ้าเราเคยมี photo มันก็จะขึ้นมาให้แบบนี้นะครับ ถ้าเรามี photo แล้วก็คือเราเคยอัปโหลดขึ้นมาไว้บนนี้แล้วนะครับ มันก็จะมี แบบนี้นะครับ มีให้เราเลือกได้แบบนี้นะครับ นี่นะครับ ถ้าท่านไม่มีท่านก็เอาแบบนี้ไปก่อนก็ได้นะครับ ก็คือเลือกธีมก่อนนะครับ เลือกธีมที่ สวยงามแล้วก็ ใช้งานง่ายนะครับ ไม่รกหูรกตาจนเกินไปอย่างเช่นผมใช้ อันนี้แล้วกันนะครับธีมที่เป็น ตรง นี้นะครับ อันนี้นะครับ แล้วก็กดแทรกไปนะครับ มันก็จะมีธีมขึ้นมาบนหัวตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย ธีมของสีธีมเนี่ยเขาจะเปลี่ยนให้ตามตัวนี้นะครับ ว่าเราใช้ธีมแบบไหนมันก็จะสีก็จะใกล้เคียงกัน ถ้าเราต้องการเปลี่ยนแล้วก็เลือกไปตรงนี้นะครับเนี่ย เช่นผมจะเอาสีออกไปทางเรียบร้อยง่ายๆง่ายๆนะผมจะออกไปทางสี น้ำเงินเข้มๆแบบนี้แล้วก็เพิ่มเข้ามานะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เรียบร้อยดีนะครับ ทีนี้มันก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับ บอกว่าเช็คชื่อเข้าเรียนชั้นม.3 ปีนะ เสร็จแล้วตรงนี้นะครับ เราจะอธิบายว่าอย่างไรนะครับ ก็บอกว่าให้นักเรียนนะครับ ให้นักเรียน เช็คชื่อ ตามแบบฟอร์ม นี้ทุกครั้งนะครับ ที่เข้า ห้องเรียน เข้าห้องเรียน ใน Google Classroom นะครับแบบนี้นะครับ Google Classroom นะครับ แล้วก็เครื่องหมายปิดนะครับไปแล้วก็ตรงนี้นะครับ เราจะรวบรวมอีเมลให้เขากรอกอีเมลไหมนะครับ ถ้าเราอยากให้เขากรอกอีเมลนะครับเราก็มี หรือถ้าเราจะบังคับหรือไม่บังคับนะครับ แต่ว่าก็ควรจะให้เขากรอกนะครับ เขาจะได้รู้ว่าการกรอกอีเมลของเขาเนี่ยนะครับ มันเป็นส่วนตัวนะครับ แล้วก็คนอื่นจะได้ไม่กรอก นะครับ คนอื่นจะได้ไม่ลงชื่อเข้าแทนกันได้นะครับ เราก็การกรอกถ้าจะบังคับให้กรอกอีเมล เราก็ไปที่รูปฟันเฟืองการตั้งค่าตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็คลิกตรงนี้เลยครับว่ารวบรวมที่อยู่อีเมลแค่นี้นะครับ แล้วก็กดไปที่บันทึกนะครับ มันก็จะมีที่อยู่อีเมลขึ้นมานะครับ แล้วก็บังคับด้วยนะครับว่าต้องกรอกนะครับ ต่อมา ตรงนี้เราก็ใส่นะครับชื่อนะครับ นามสกุลนะครับใส่ชื่อนามสกุล แล้วก็เลือกให้เป็น แบบหลายตัวเลือกตรงนี้นะครับ แบบหลายตัวเลือกตรงนี้เสร็จแล้วเราต้องเตรียมข้อมูลของนักเรียนเอาไว้นะครับอันนี้ผมเตรียมข้อมูลไว้แล้วนะครับ ข้อมูลนักเรียนมีประมาณนี้นะครับตามนี้ เดี๋ยวนะครับตรงนี้ผมอยากได้ เลขที่ด้วยนะครับว่าเวลาเขาเลขที่เท่าไหร่ไม่งั้นมันจะไปเรียงกันมันจะยากนะครับตรงนี้ผมขอ เพิ่มเลขที่แป๊บหนึ่งนะครับ แบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะใส่เลขที่เข้าไปด้วยแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือรวมนะครับก็คือผมมีข้อมูลที่มันรวมกระจัดกระจายอยู่ใน4เซลล์นะครับผมก็เลยเอาเซลล์ทั้ง4เซลล์เนี่ยมารวมกันโดยใช้สูตรแบบนี้นะครับมันก็จะรวมกันให้โดยอัตโนมัติทั้ง4เซลล์นะครับแล้วก็ได้ตรงนี้ด้วยนะครับมันจะง่ายนะครับเวลาเรานำไปใช้เนี่ยมันมีเลขที่อยู่นำหน้าด้วยนะครับแบบนี้นะครับมี29คนนะครับผม Ctrl C มานะครับ เสร็จแล้วนะครับผมก็กลับมาที่ฟอร์มนะครับกลับมาที่ฟอร์มตรงตัวเลือกที่1เนี่ยนะครับตรงตัวเลือกที่1เนี่ยผมก็ลบออกนะครับแล้วผมก็ Ctrl V นะครับวางลงไปมันก็จะได้ทั้ง29คนมาแบบนี้เลยนะครับเนี่ย นะครับมาแบบนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะได้มาแล้วนะครับแค่นี้นะครับเราจะเอาแค่นี้แล้วก็จำเป็นต้องตอบนะครับ พอนักเรียนเข้ามาตรงนี้นะครับเนี่ยเข้ามาตรงนี้แล้วนะครับแล้วถ้าเราอยากจะใส่ชั้นเข้าไป ก็ใส่เข้าไปได้นะครับ ก็ใส่ไปอีกแต่ว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเป็นชั้นม.3 หัวมันก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าเป็นชั้นม.3 นะครับเราก็ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะครับว่า มันพอบอกตามชื่ออยู่แล้วนะครับพอได้มาตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็สร้าง การตอบกลับไว้รองรับเลยนะครับสร้างการตอบกลับก็มาที่แถบของการตอบกลับแล้วก็ไปที่ สร้าง spreadsheet นะครับกดไปที่สร้าง spreadsheet แล้วก็สร้าง spreadsheet ใหม่นะครับคลิกไปที่สร้างนะครับ พอคลิกมาที่สร้างปุ๊บนะครับมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ มันก็จะขึ้นมาว่าเช็คชื่อเข้าเรียนชั้นม.3 ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีการประทับเวลานะครับมีการประทับเวลา มีที่อยู่อีเมลนะครับ ตรงนี้ผมเปลี่ยนสีเป็นสี ตรงนี้แล้วกันนะครับให้มันเข้มๆหน่อยนะครับประทับเวลานะครับแล้วก็เราจัดเอาไว้นะครับประทับเวลาก็น่าจะประมาณนี้ที่อยู่อีเมลนะครับแล้วก็ ชื่อนามสกุลนะครับชื่อนามสกุลของเขานะครับเขาก็ถ้ามีคนตอบเขาก็จะมีชื่อนามสกุลเข้ามาตรงนี้นะครับ ขึ้นมาตรงนี้ให้เรียบร้อยเลยก็เสร็จนะครับแค่นี้นะครับเราก็จะได้อยู่2อย่างก็คือแบบเช็คชื่อนะครับแล้วก็ แบบ การตอบกลับนะครับเป็นหลักฐานในการเข้าเรียนนะครับดูนะครับ ตรงนี้นะครับทีนี้พอเราได้ตรงนี้แล้วเนี่ยเราจะนำไปใช้กับชั้นเรียนได้อย่างไรนะครับหรือนำไปให้ นักเรียนเนี่ยสามารถที่ตอบการเช็คชื่อเข้าเรียนได้อย่างไรก็มาที่คำว่าส่งตรงนี้ครับ คลิกไปที่คำว่าส่งนะครับแล้วเราก็มาตรงแถบที่2เนี่ยที่เป็นการรับลิงก์นะครับตัวนี้คือการรับลิงก์ นะครับแล้วก็ถ้าลิงก์มันยาวเกะกะเราก็ตัด URL หรือตัดลิงก์ให้สั้นลงให้เหลือแค่นี้เสร็จแล้วก็กดไปที่คำว่าคัดลอกนะครับเสร็จแล้วครับเราก็จะได้ทั้งฟอร์มทั้งตัวนี้อยู่ใน Google Drive ของเรานะครับเนี่ยในชั้นม.3 ด้วยนะครับนะครับไม่ละเกะละกะเสร็จแล้วเราถึงกลับมาที่ชั้นเรียนนะครับเราถึงกลับมาที่ชั้นเรียนนะครับกลับมาที่ชั้นเรียนเราจะใส่เข้าไปที่ไหนนะครับเราจะใส่เข้าไปที่ไหนผมจะใส่เข้าไปที่ วิชาตรงนี้เลยครับเนี่ยชั้นม.3 วิชา ออกแบบและเทคโนโลยีนะครับชั้นม.3 กดเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วผมก็มาที่งานของชั้นเรียนนะครับมางานของชั้นเรียน ผมจะสร้าง ตรงนี้ขึ้นมาใหม่เลยนะครับว่าสร้าง กำหนดงานให้ก่อนนะครับให้เป็นงานเลยนะครับให้เป็นงานนะครับบอกว่าให้เป็นงานนะครับว่า หรือจะเอาแบบทดสอบก็ได้นะครับเอาเป็นแบบทดสอบก็ได้นะครับ อ๋อนะครับไม่เอานะครับถ้าเป็นแบบทดสอบมันก็จะ ก็ได้นะครับเอาเป็นแบบทดสอบก็ได้นะครับแบบทดสอบงานทดสอบนะครับแล้วก็ใส่ชื่อเข้าไปว่า ตรงนี้บอกว่า แบบเช็คชื่อนะครับ เข้าเรียน ของนักเรียนนะครับ ชั้นม.3 นะครับแล้วตรงคำแนะนำก็บอกว่าใส่วงเล็บให้นิดนึงนะครับว่า ให้นักเรียน เข้าเช็คชื่อ ทุกครั้งนะครับ ที่เข้า ห้องเรียนออนไลน์ นี้นะครับแบบนี้นะครับเสร็จแล้วตรงนี้แทนที่เราจะสร้างเป็นแบบทดสอบเราก็มาเพิ่มตรงนี้เอานะครับเพิ่มเป็นลิงก์นะครับเรามาเพิ่มเป็นลิงก์ตรงนี้นะครับ ก็วางลงไปนะครับกด Ctrl V ลงไปนะครับลิงก์ที่เราได้คัดลอกมาจากตัวนี้นะครับจากตรงนี้นะครับเมื่อกี้เนี่ยนะครับเราก็วางลงไปแล้วก็เพิ่มลิงก์นะครับ เพิ่มลิงก์ พอเพิ่มลิงก์ลงไปเนี่ยตรงที่เป็นแบบทดสอบเนี่ยเราก็ปิดไปก็ได้ครับลบออกไปเราไม่เอานะครับเสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะต้องทำการมอบหมายนะครับ เราจะต้องทำการมอบหมาย นะครับมอบหมายตรงนี้นะครับงานตรงนี้ถึงจะขึ้นไปอยู่ข้างหน้าครับแล้วก็กดไปที่มอบหมาย นะครับ มอบหมายเสร็จเรียบร้อยนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ เนี่ยนะครับก็มีแบบเช็คชื่อขึ้นมาก่อนพอเด็กเข้ามาปุ๊บนักเรียนจะต้องเข้ามาเช็คชื่อแบบนี้นะครับกดเข้ามาเพื่อเช็คชื่อตรงนี้นะครับก็จะ เช็คชื่อตรงนี้แล้วเราก็สามารถที่จะตรวจสอบดูได้ว่าเด็กคนไหนเข้ามาเรียนบ้างวันไหนเวลาไหนประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือการสร้างแบบเช็คชื่อออนไลน์ สำหรับนักเรียนนะครับใช้ได้ทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นเรียนออนไลน์หรือเรียนออฟไลน์ก็แล้วแต่นะครับแต่ว่า ส่วนใหญ่แล้วจะต้องใช้กับการเรียนออนไลน์นะครับว่า เราจะได้รู้ว่าเขาเข้าเรียนหรือไม่เข้าเรียนนะครับก็ ใช้ได้ในระดับหนึ่งเบื้องต้นนะครับ สำหรับวันนี้นะครับคลิปนี้นะครับผมก็จะเอาไว้เท่านี้นะครับสำหรับท่านแรกนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาเจอกันเป็นคลิปแรกนะครับยังไม่ได้กดติดตามช่องให้นะครับก็อยากจะรบกวนกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับแล้วก็ส่วนกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ ถ้ามีคลิปดีๆนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องของเรานะครับ